พอพูดถึงอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงภารกิจกู้ภัยที่โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แน่ ๆ เลยครับ แต่รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังเรื่องราวที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ย มันยังมีอีกโลกหนึ่งซ่อนอยู่ครับ ทั้งโลกใต้ดินที่ลึกลับ แล้วก็โลกบนผืนป่าที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของชีวิต วันนี้ล่ะครับ เราจะมาสำรวจโลกที่ซ่อนอยู่นั้นด้วยกัน คำถามแรกที่ชวนให้เราสงสัยเลยก็คือ เอ แล้วใต้ภูเขาลูกที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ คำตอบก็คือ มันไม่ใช่แค่ถ้ำเพียงแห่งเดียวครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศทั้งระบบเลย ที่ทั้งซับซ้อนและน่าทึ่งมากๆ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากพลังของธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ โดยเฉพาะพลังของสายน้ำที่ใช้เวลานานเป็นล้านล้านๆปี ค่อยๆ กัดเซาะชั้นหินปูน เหมือนกับธรรมชาติกำลังแกะสลักผลงานชิ้นเอกเลยครับ จนมันสร้างโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมา ที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน เป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความลับที่รอการค้นพบ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ดินแดนแห่งขุนเขานางนอน เราต้องมาทำความเข้าใจพื้นผิวด้านบนของเทือกเขาแห่งนี้กันก่อนครับ เพราะนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะไขความลับของโลกใต้พิภพทั้งหมด ความพิเศษของที่นี่ก็คือภูมิประเทศที่นักธรณีวิทยาเขาเรียกว่าคาร์สต์ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหินปูน พอน้ำฝนที่มันมีความเป็นกรดอยู่นิดๆตกลงมาเจอกับหินปูน ก็เหมือนเราหยดน้ำลงบนก้อนน้ำตาลเลยครับ มันจะค่อยๆ ละลายไปทีละนิดๆ จนเกิดเป็นรูปทรงแปลกๆ ทั้งบนดินและใต้ดิน ที่เรากำลังจะไปดูกันนี่แหละครับ พอเรามองไปบนพื้นผิวของอุทยานนะครับ เราจะเห็นอะไรแปลกตาเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ภูเขาแหลมๆ ที่เรียกว่าโคนคาส ไปจนถึงหลุมยุบใหญ่ ๆ ที่พื้นดินมันทรุดตัวลงไป ซึ่งลักษณะแต่ละอย่างที่เราเห็นบนดินเนี่ย มันก็เหมือนเป็นร่องรอยที่บอกใบ้เราว่า ข้างใต้นี้มันมีเครือข่ายถ้ำที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่นะ และแล้วก็ได้เวลาเข้าไปสู่ไฮไลท์ของเรากันแล้วครับ นั่นก็คือถ้ำหลวง ถ้ำที่โด่งดังไปทั่วโลก เราจะใช้เรื่องราวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี มาเป็นเหมือนแผนที่นำทาง เพื่อสำรวจเข้าไปในความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาของถ้ำแห่งนี้กันครับ นี่คือความยาวของถ้ำหลวงที่เขาสำรวจกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หมื่นสามร้อยสิบหก เมตร หรือก็คือ สิบ กิโลเมตรกว่าๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ระยะทางนี้มันยาวกว่าความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์จากระดับน้ำทะเลซะอีกนะ โอ้โห แค่ตัวเลขก็บอกได้แล้วครับว่าระบบถ้ำที่นี่มันใหญ่และซับซ้อนขนาดไหน แม้ปากถ้ำจะดูกว้างใหญ่ก็จริงนะครับ แต่พอเข้าไปข้างในนี่คนละเรื่องเลยครับ เส้นทางมันเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็มีความมหัศจรรย์รออยู่ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ นั่นก็คือหินย้อยย้อนแสง ซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากๆ ปกติหินย้อยมันจะชี้ลงพื้นใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันกลับค่อยๆ งอเข้าหาแสงแดดที่ส่องเข้ามาในถ้ำ เขาสันนิษฐานกันว่าอาจจะเพราะมีสาหร่ายเล็กๆ ไปโตอยู่ตรงปลายฝั่งที่โดนแสง แล้วก็ดึงแร่ธาตุมาพอกจนมันโค้งงอได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ การเดินทางในถ้ำหลวงเนี่ยก็เหมือนการผจญภัยผ่านด่านต่างๆ เลยครับ เริ่มจากโถงทางเข้าที่อากาศไม่ค่อยดี เพราะมีคาร์บอนไดออกไซด์สูง เดินลึกเข้าไปอีกหน่อยจะเจอสามแยกที่เป็นจุดตัดสินใจสำคัญ จากนั้นจะไปถึงพัทยาบีช แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ทะเลนะ แต่มันคือเนินทรายขนาดยักษ์ในถ้ำ และสุดท้ายก็คือเนินนมสาว เนินดินโคลนสูงชัน ที่กลายเป็นสถานที่แห่งความหวังของคนทั้งโลกนั่นเองครับ แต่ถ้ำหลวงยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีความลับซ่อนอยู่อีก ลึกเข้าไปในเส้นทางที่เรียกว่า Monk Stone Series ที่น้อยคนจะได้เข้าไป มีโถงที่ชื่อว่าโถงคริสตัลอยู่ครับ โห ห้องนี้ยังคงความบริสุทธิ์งดงามไว้ได้สมบูรณ์มากๆ เต็มไปด้วยผลึกแร่แคลไซต์ที่ตกผลึกเป็นแท่งใสๆส่องประกายระยิบระยับไปหมดเลยครับ สวยเหมือนกับหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซีเลย เอาล่ะครับ ทีนี้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเกี่ยวกับถ้ำหลวงเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่เท่านั้นนะครับ ความจริงก็คือที่อุทยานแห่งนี้เป็นเหมือนอาณาจักรของถ้ำเลยแหละครับ ยังมีถ้ำอีกเยอะแยะเลยที่รอให้เรารู้จัก คือที่นี่เขาสำรวจเจอถ้ำหลักๆ แล้วถึง เจ็ด แห่งนะครับ แล้วแต่ละที่ก็มี character ของตัวเองเลย อย่างถ้ำหลวงที่ยาวที่สุด หรือถ้ำทรายทองก็เป็นต้นกำเนิดของขุนน้ำนางนอนเลยนะ มีน้ำไหลผ่านตลอดปี แต่ที่ผมว่า peak สุดๆ เลยนะครับ คือถ้ำเลียงผาครับ คือมีการขุดค้นพบซากฟอสซิลของสัตว์โบราณอย่างแรดกับเต่าอยู่ข้างใน โห มันบอกเราได้เลยว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเก่าแก่และสำคัญขนาดไหนในทางธรณีวิทยา หลังจากที่เราดำดิ่งลงไปใต้ดินกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรากลับขึ้นมาบนพื้นผิวกันบ้างครับ เพราะว่าโลกข้างบนกับโลกข้างล่างที่นี่เนี่ย มันเชื่อมถึงกันครับ แยกออกจากกันไม่ได้เลย รู้ไหมครับว่าพื้นที่เกือบทั้งหมดของอุทยานเนี่ยคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นป่า แล้วไม่ใช่ป่าธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับ แต่เป็นป่าที่มีความหลากหลายมากๆ ถึง สี่ แบบเลยทีเดียว ตั้งแต่ป่าดิบเขาบนยอดสูงๆ ไปจนถึงป่าริมลำธาร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เติบโตอยู่บน ใช่แล้วครับ ภูมิประเทศแบบคาร์สที่เราคุยกันไปนั่นเอง และความซับซ้อนของผืนป่านี่แหละครับ ที่กำลังจะนำเราไปสู่เรื่องราวบทสุดท้าย ซึ่งผมว่านะ น่าจะเป็นส่วนที่น่าทึ่งที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ครับ และนี่คือส่วนสุดท้ายที่ผมบอกว่าพีคที่สุดแล้วครับ คือที่นี่เนี่ยมันเป็นเหมือนห้องทดลองของธรรมชาติขนาดใหญ่เลย เป็นที่ที่เราจะเจอของหายาก ของใกล้สูญพันธุ์ และที่สำคัญที่สุดคือของใหม่ที่ไม่เคยมีใครบนโลกเคยเห็นมาก่อน แค่ดูตัวเลขนี้ก็น่าทึ่งแล้วครับ จากการสำรวจเนี่ยเขาเจอกับพืชพันธุ์ที่นี่ ห้าร้อยสิบสาม ชนิด ฟังไม่ผิดครับ ห้าร้อยสิบสาม ชนิด โอ้โห มันเยอะมากๆจริง ๆ นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยที่บอกว่าป่าบนเขาหินปูนที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ในจำนวน ห้าร้อย กว่าชนิดเนี่ย มีอยู่ สามสิบเก้า ชนิดที่อยู่ในสถานะที่น่าเป็นห่วงครับ คือมันทั้งหายาก ทั้งมีแนวโน้มจะสูญพันธุ์ นี่แหละครับที่ตอกย้ำเลยว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆสำหรับการอนุรักษ์ อย่างเช่นต้นจันกวีที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว หรือเสม็กที่หายากมากๆ ความเจ๋งของพืชพวกนี้คืออะไร คือมันปรับตัวมาให้อยู่ได้แค่บนระบบนิเวศเขาหินปูน ที่เปราะบางแบบนี้เท่านั้นครับ แปลว่าการที่พวกมันยังอยู่รอดได้ ก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันที่มีชีวิตเลยว่า ผืนป่าที่นี่ยังคงสมบูรณ์อยู่จริง ๆ ครับ และนี่ครับ ที่สุดของที่สุดแล้ว เรื่องมันไม่ได้จบแค่การเจอของหายากนะครับ แต่เราเจอของใหม่เลย ของใหม่แบบที่โลกไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาค้นพบแล้วก็ยืนยันแล้วว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกจริง ๆ แล้วที่กำลังรอตรวจสอบอยู่นะครับ ยังมีพืชอีกชนิดกับปูน้ำจืดอีกหนึ่งชนิด ที่คาดว่าจะเป็นชนิดใหม่ของโลกเหมือนกัน โห นี่คือข้อพิสูจน์เลยครับว่า ดินแดนแห่งนี้ยังมีความลับซ่อนอยู่อีกเยอะมาก แล้วเราเพิ่งจะเปิดหนังสือเล่มนี้อ่านไปได้แค่หน้าแรกเท่านั้นเอง จากเรื่องราวของโลกใต้ดิน สู่ผืนป่า ไปจนถึงการค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยไม่ใช่แค่สถานที่ในความทรงจำจากข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน แต่เป็นโลกทั้งใบที่ยังคงมีชีวิต และยังคงมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับว่า ในความสลับซับซ้อนของขุนเขาแห่งนี้ ยังมีอะไรอีกบ้างนะ ที่ยังรอให้เราไปค้นพบในอนาคต